ง่ายฉันเอลิซาเบธแม้ว่าฉันจะอายุ18แล้วแม่ก็ยังควบคุมชีวิตฉันอย่างเบ็ดเสร็จอยู่ดีและพูดแค่นั้นก็ยังเบาไปค่ะถ้าเป็นพวกบ้าการควบคุมของแท้ท่านทำเหมือนกับว่าพระอาทิตย์ยังต้องขออนุญาตถ้าจะโผล่พ้นเมฆออกมาโอเคนั่นอาจจะเวอร์ไปสักหน่อยแต่ก็แค่หน่อยเดียวแม่ฉันหัวโบราณขั้นสุดและเข้มงวดจนน่าปวดหัวทำให้ฉันฟังเพลงสมัยใหม่เลยด้วยซ้ำโอ้ยปวดหูจังปิดเพลงห่วยๆนั่นเลยนะฉันแต่งหน้าไม่ได้ด้วยเหมือนกันน่ะไม่ต้องพึ่งพาของแบบนั้นลูกก็สวยได้ไปลบออกเลยไปทำให้ฉันใช้มือถือด้วยซ้ำอ่านหนังสือแทนสิลูกในอินเทอร์เน็ตน่ะมันมีแต่พวกขยะทั้งนั้นข้ารู้นะที่แย่ที่สุดก็คือแม่ห้ามไม่ให้ฉันอยู่กับผู้ชายทำไมน่ะเหรอก็ท่านเชื่อว่ากุลสตรีที่แท้จริงจะต้องสนใจการเรียนแล้วก็อนาคตเป็นอันดับแรกแม่จะให้ลูกไปเดทเมื่ออายุ21ระหว่างนั้นห้ามเรื่องผู้ชายนะนี่เราอยู่ในศตวรรษที่18เหรอฉันอยากจะทึ้งหัวตัวเองจริงๆเลย แต่แล้วฉันก็คิดออกว่าจะหาผลประโยชน์จากกฎโง่ๆของแม่ได้ยังไงอ้าวโทษค่ะสายนี้ต้องรับอ่ะอ้าวฉันลืมพูดอะไรไปเหรออ๋อใช่เดี๋ยวพูดเลยค่ะช่องไดอารี่ส่วนตัวอยากจะให้ฉันเตือนอะไรสักหน่อยกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะความรักของคุณอบอุ่นกว่ากาแฟในฤดูหนาวอีกค่ะแต่ <laughs> ฉันนอกเรื่องแล้วฉันรู้แล้วว่าจะใช้กฎของแม่ได้ยังไงฉันจะเลือกหนุ่มหล่อสักคนแล้วก็จีบเขานิดนึงหนุ่มผู้น่าสงสารก็จะตกหลุมรักฉันไม่นานพวกเขาก็จะเริ่มมาร้องเพลงจีบใต้หน้าต่างโอ้เอลิซาเบธแม่หวานใจอร่อยเหมือนกับขนมรสเด็ดเลยฉันจะทำเป็นปลาบปลื้มสุดๆและปกติแม่ฉันก็จะโผล่มาแล้วก็สั่งให้ฉันปฏิเสธเขาไปอย่างหัวเสียห้ามมีแฟนจนกว่าจะ21นะแต่ว่าแม่ขาเขาหล่ออ่ะถ้าลูกเลิกกับเขาแม่จะซื้อตั๋วคอนเสิร์ตที่ลูกอยากได้ให้เป็นยังไงล่ะได้ค่ะจากนั้นฉันก็จะบอกหนุ่มประจำสัปดาห์คนนั้นว่าฉันไม่รู้สึกอะไรกับเขาแล้วจากนั้นฉันก็จะรับเงินแล้วก็ไปคอนเสิร์ตซื้อเสื้อผ้าแล้วก็สนุกกันจะพูดว่าฉันทำธุรกิจอยู่ก็ได้แหละค่ะ <laughs> จากนั้นวันหนึ่งหนุ่มหล่อชื่อเจมส์ก็ย้ายมาอยู่ข้างบ้านเราได้เวลาเล่นใหญ่แล้วล่ะค่ะ ดีค่ะสุดหล่อฉันคิดว่าเขาต้องช่วยฉันหาเงินไปเที่ยวอิตาลีได้แน่นอนฉันตัดสินใจเริ่มทำตามแผนแล้วก็ตรงเข้าไปจีบเจมส์เลยว้าวนายทั้งสูงแล้วก็แข็งแรงมากเลยช่วยเด็ดแอปเปิลบนต้นนั้นให้หน่อยสิให้เก็บดวงจันทร์ลงมาก็ยังได้เลยเจมส์หลงรักฉันหัวปักหัวปำในทันทีน่าสงสารรักปลอมๆของเราอยู่ได้ไม่นานค่ะเพราะว่าแม่เห็นเราจีบกันแล้วก็อาละวาดเหมือนเคย อย่ามายุ่งกับลูกสาวฉันเอลิซาเบธแม่จะให้ลูกใส่หน้ากากแล้วนะเผื่อพวกผู้ชายจะเลิกชวนลูกไปเดทสักทีน่ะ ท่านลากฉันกลับบ้านแล้วก็บอกให้ฉันปฏิเสธเพื่อนบ้านซะแต่ฉันก็บอกว่าอยู่โดยขาดเจไม่ได้เขาทำให้หนูใจเต้นแรงและถ้าเลิกกันหนูก็ต้องทำใจไม่ได้แน่ค่ะแม่สติแตกลูกจ๊ะไม่ยอมทุกอย่างให้ลูกเลิกกับเขานะทุกอย่างเลยเหรอฉันบอกแม่ว่าอยากจะไปอิตาลีท่านกัดฟันแล้วก็ตกลง ฉันไปเลิกกับเจมส์ในทันทีโดยไม่รู้สึกผิด เขารู้ว่าฉันหลอกใช้เขาแล้วเขาก็บอกว่าฉันต้องเสียใจแน่ เธอจะต้องชดใช้แน่ โอเค เอาไว้แก้แค้นทีหลังได้ไหม ฉันต้องเก็บกระเป๋าแล้วน่ะ ไม่กี่วันจากนั้นฉันก็มุ่งหน้าไปที่โรมค่ะ ขอบอกความลับนิดนึงนะ แม่ฉันกังวลเก้อค่ะ เพราะว่าฉันไม่ได้สนใจผู้ชายเลยสักนิด ฉันชอบอยู่กับผู้หญิงมากกว่าอย่างเช่นบริตนี่ เราเป็นเพื่อนกันมาทั้งชีวิต และเราก็ไปอิตาลีด้วยกัน แม่เธอรู้เรื่องเมื่อไหร่จะต้องไม่ให้เธอมากับฉันแหงเลย โชคดีนะที่ท่านมัวแต่ปกป้องเธอจากพวกผู้ชายเน่ะ เรียกฉันว่าอัจฉริยะสิจ๊ะ <laughs> ทริปของเราน่าประทับใจมาก โชคไม่ดีนักที่ไม่นานก็ต้องกลับแล้ว ชีวิตฉันกลับตาลปัตรเลยละค่ะ วินาทีที่ฉันกลับถึงบ้าน แม่ก็บอกว่ามีข่าวดีจะบอก แล้วก็ยิ้มเหมือนคนบ้า เอลิซาเบธแม่ให้ลูกมีแฟน แต่แม่ต้องเป็นคนเลือกแฟนให้ลูกนะ แล้วท่านก็เล่าเรื่องชาลีให้ฟัง ซึ่งเป็นลูกของเพื่อนใหม่ท่าน แม่ว่าลูกเจอเขาแล้วต้องหลงแน่นอน เขามารยาทดีแล้วก็สุภาพด้วยท่านชนะการประกวดหมากรุกของเมือง อยากให้ลูกเจอกับเขาแล้วล่ะ พ่อแม่เขาชวนเราไปทานมื้อค่ำคืนนี้ ใจฉันหล่นวูบ ฉันไม่อยากจะเดทกับชาลีหรือว่าหนุ่มไหนเลย แต่ฉันพูดอย่างนั้นกับแม่ไม่ได้ ท่านไม่เข้าใจแน่ๆ ฉันก็เลยพยายามฝืนยิ้ม เย่เราไม่ไหวแล้วล่ะค่ะ ฉันไม่มีทางเลือกนอกจากไปกับแม่ คุณและคุณนายโรเบิร์ตเหมือนกับรูปปั้นหินเลยล่ะค่ะ พวกเขาไม่ยิ้มเลย และคุณนายโรเบิร์ตก็มองฉันตั้งแต่หัวจรดเท้า ก่อนเขย่ากระดิ่งอันเล็ก หนุ่มตัวสูงหน้าตาดีก็เดินเข้ามา แม่เรียกผมงั้นเหรอครับ ใช่ แม่อยากจะให้ลูกเจอกับเอลิซาเบธ เราตัดสินใจว่าพวกลูกต้องเหมาะสมกันแน่นอน แต่ไม่มีใครถามความเห็นลูกนะ ครับ ขอโทษนะครับ พ่อหนุ่มตาไร้แววนั่นจูบมือฉันอย่างสุภาพเหมือนหุ่นยนต์ ฉันคิดว่าแม่ตัวเองหัวโบราณและเข้มงวดแล้วนะ แต่เทียบกับพ่อแม่ของชาลีไม่ได้เลยล่ะค่ะ พวกเขาทำกับลูกชายแย่มากๆเลย แฟนใหม่ของฉันกับฉันนั่งลงที่โต๊ะตลอดเย็น แล้วก็ฟังพ่อแม่เราวิจารณ์วัยรุ่นสมัยนี้ไม่หยุดปาก เด็กสมัยนี้น่าไม่อายเลยนะ แต่ต้องเข้มงวดให้มากขึ้นแล้วล่ะ ถูกเลยล่ะค่ะ คุณเห็นแฟชั่นสมัยนี้ไหมคะ ทุเรศสายตามากๆเลยนะคะ คำพูดพวกเขาทำให้ฉันหงุดหงิดมาก แต่ชาลีก็ใจเย็นแล้วก็สุภาพจนน่าเหลือเชื่อ พอจบเย็นนั้น คุณและคุณนายโรเบิร์ตก็บอกว่ายอมรับฉัน แล้วก็ให้ฉันไปกับลูกชายสุดที่รักได้ เป็นเกียรติมากๆเลยล่ะค่ะ เอลิซาเบธผมจะไปรับพรุ่งนี้6 โมงนะ ฉันพยักหน้าอย่างซึมๆ แล้วแม่กับฉันก็ได้กลับบ้านสักที ในเย็นนั้นมันบ้ามาก ฉันหมกตัวอยู่ในห้อง โทรหาบริตนี่แล้วก็เล่าเรื่องให้ฟัง แม่อยากให้ฉันไปเดทกับชาลีพรุ่งนี้ ฉันจะทำยังไงดีล่ะ ไม่ต้องห่วงนะ ฉันจัดการเอง พอฉันจัดการเขานะ เขาต้องไม่อยากอยู่ใกล้เธอแน่นอน จะว่าไป คิดว่าตอนนี้ถึงเวลาบอกแม่เธอเรื่องเราหรือยัง มันจะทำให้ชีวิตเราสบายขึ้นนะ ไม่ ตอนนี้ยังไม่ได้ ถ้าแม่รู้เรื่องเข้า ท่านต้องลมจับจนสลบไปแน่นอนเลย โอเค แต่ว่าจะช้าจะเร็วเธอก็ต้องบอกท่านนะ วันถัดมาชาลีก็มารับฉันตอน6 โมงตรงตามสัญญา และไม่ช้าเลยสักนาที นี่เป็นหุ่นยนต์จริงๆงั้นเหรอ ผมวางแผนเอาไว้แล้วล่ะ เราจะไปพิพิธภัณฑ์ก่อน แล้วก็ไปคาเฟ่ ผมจองโต๊ะเอาไว้แล้วด้วยนะ เย็นนี้ยังอีกยาวเลยล่ะค่ะ ฉันหวังว่าบริตนี่จะทำให้เดทเรากลายเป็นฝันร้ายได้สำเร็จนะ และพอจบเดทชาลีจะได้ไม่อยากยุ่งกับฉันอีก แน่นอนว่าฉันจัดการเองได้แหละ เพราะว่าฉันก็มีประสบการณ์ด้านปฏิเสธผู้ชายมาเยอะ แต่ฉันไม่อยากทะเลาะกับแม่ ฉันก็เลยพึ่งพาบริตนี่ให้เป็นอัศวินขี่ม้าขาวของฉัน บอกเลยว่าทุกอย่างที่ทำไป ไม่เป็นไปตามแผนเลย ไม่ว่าบริตนี่จะทำอะไร ชาลีก็ผ่านไปได้หมดแบบสวยๆเลยล่ะค่ะ ยกตัวอย่าง เพื่อนฉันไปลานจอดรถของพิพิธภัณฑ์ แล้วก็เริ่มโวยว่ารถของชาลีทำน้ำโคลนกระเด็นใส่เธอ แต่เสื้อผ้าเธอสะอาดเอี่ยมเลย คนอื่นคงโวยกลับไปแล้ว แต่ชาลีมารยาทดีสุดๆ เขาขอโทษบริตนี่อย่างสุภาพแล้วก็จ่ายค่าซักรีดให้ด้วย หมอนี่ล้มยากแฮะ แต่ฉันเองก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆเหมือนกัน หลังเราเดินเข้าพิพิธภัณฑ์ บริตนี่ก็ผลักชาลี จนเขาเกือบล้มใส่งานจัดแสดง แต่เพราะว่าปาฏิหาริย์เขารักษาสมดุลเอาไว้ได้ ว้าวนายทำได้ยังไงเนี่ย พ่อแม่ผมเล่นหมากรุกตั้งแต่เด็กๆแล้ว แต่ผมฝันว่าอยากจะเป็นนักกายกรรม และซ้อมเดินทรงตัวบนเชือกไต่มาตั้งหลายปีแล้วล่ะ คุณพระคุณเจ้าช่วยสุดยอดไปเลยนะ ในที่สุดเราก็มาถึงคาเฟ่บริตนี่รอพวกเราอยู่แล้ว เธอรับอาหารมาจากพนักงานเสิร์ฟ แล้วกำลังจะเทหมดนั่นใส่ชาลี แต่เขาก็รับเอาไว้ได้หมดเลยแบบไม่พลาด ทุกคนในคาเฟ่ปรบมือ บริตนี่กับฉันมองหน้ากัน แผนทำลายเดทนี้พังหมดสิ้น เย็นนั้นจะจบแล้ว ฉันส่งสัญญาณให้บริตนี่กลับบ้าน แล้วก็อยู่พูดคุยกับชาลีต่อ เอาจริงๆนะ เขาทำให้ฉันแปลกใจ ชาลีเป็นคนน่าสนใจแล้วก็เป็นคนดีมากเลย ฉันถามว่าทำไมพ่อแม่ถึงทำกับเขาเป็นขยะแบบนั้น นายบอกได้นี่ว่าอยากจะเป็นนักกายกรรมน่ะ ทำไมไม่บอกล่ะ ช่วงไม่ดีนักที่มันไม่ง่ายแบบนั้น พ่อแม่ผมไม่เข้าใจหรอกนะ ฉันถอนหายใจหนัก เพราะว่าฉันก็ไม่กล้าบอกแม่เรื่องความลับของตัวเองเหมือนกัน หลังจากฉันกลับบ้านได้ไม่นาน แม่ก็บอกว่าเราจะมีปิกนิกกับบ้านโรเบิร์ตในวันรุ่งขึ้น พวกเขาคุยเรื่องแต่งงานกันแล้วฉันจะบอกบริตนี่ยังไงล่ะเนี่ย พวกเขาเลือกที่ปิกนิกตรงริมแม่น้ำในสวน ชาลีกับฉันฟังพ่อผู้ใหญ่คุยกัน แล้วในที่สุดเขาก็จับมือฉัน โอ้ยไม่นะ นี่เขาชอบฉันงั้นเหรอ ฉันประหม่ามากๆจนเหงื่อท่วมเลยล่ะค่ะ ฉันรู้ว่าบริตนี่มองเราอยู่ ในที่สุดแม่ก็มองชาลีกับฉันแล้วก็ยิ้ม โอ้พวกลูกดูเหมาะสมกันมากเลยนะจ๊ะ แต่ฉันต้องแปลกใจที่คุณและคุณนายโรเบิร์ตเม้งแตกเฉยเลย แล้วก็สั่งให้ลูกชายปล่อยมือฉันเดี๋ยวนี้ หน้าไม่อาย เด็กๆสมัยนี้ไม่มีมารยาทเลยนะ ขนาดแม่ฉันยังดูอึ้งๆไปเลยล่ะค่ะ พอเราถึงบ้าน ท่านก็บอกว่าคุณและคุณนายโรเบิร์ตหัวโบราณเกินไปมากๆ นี่มันศตวรรษที่ 21 แล้วนะ จับมือกันมันน่าไม่อายยังไงเนี่ย ไม่ได้ว่านะแม่ แต่แม่ไม่ต่างจากพวกเขาเลยอะไม่จริงสักหน่อยนะ จริงเหรอ แม่ห้ามหนูไม่ให้ฟังเพลงสมัยใหม่แล้วก็แต่งหน้าด้วยนี่ แต่มันไม่เหมือนกันนะลูก แม้ว่าแม่จะไม่เห็นด้วยกับฉัน คำพูดฉันก็ติดใจท่านอยู่ ฉันไปคุยกับบริตนี่ ฉันเห็นเธอตอนปิกนิก เธอกับชาลีดูเหมาะสมกันดีนะ หยุดนะ ฉันไม่ได้สนใจเขาเลยนะ ว้าว ฉันว่าเขาไม่สนใจเธอเหมือนกันแหละ หา บริตนี่มองเลยฉันไป ดูอึ้งมาก ฉันมองตามไปก็เห็นชาลีเขาเดินกับหนุ่มคนนึง ชาลีเห็นฉันแล้วก็หน้าซีดเป็นไก่ต้ม ความแตกแล้วสิ เขาเดินมาใกล้แล้วก็ยอมรับว่าเขาไม่ได้สนใจผู้หญิง และแสร้งทำเป็นชอบฉัน เพื่อให้พ่อแม่เขาไม่สงสัยอะไร เขาบอกว่าเขาไม่สนใจผู้หญิงเลย ก็เลยเลือกทำเป็นเดทกับฉัน พ่อแม่เขาจะได้ไม่ผิดสังเกต นี่เฟร็ด เราเจอกันที่ชมรมกายกรรมน่ะ ฉันโล่งใจมากจะหลุดขำเลยละค่ะ เราเหมือนกันมากกว่าที่คิดนะเนี่ย ฉันเองก็เดทกับนายเพื่อให้แม่เลิกกวนใจฉันเหมือนกันเนี่ย ฉันบอกเขาว่าไม่ได้สนใจผู้ชาย และแนะนำให้รู้จักบิทนี่ จากนั้นเราสี่คนก็ใช้เวลาด้วยกันเยอะมาก ชาลีกับฉันแสร้งทำเป็นแฟนกัน ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี จนวันหนึ่งเจมส์ก็กลับมาในชีวิตฉัน บริตนี่กับฉันไปดูการแสดงของชาลีและเพื่อนบ้านก็เจอเราที่นั่นแม่แม่แม่เธอปฏิเสธหนุ่มหล่ออย่างฉันเพราะว่าอย่างนี้เหรอ แม่เธอจะว่าไงถ้ารู้ความลับของเธอ ไปให้พ้นนะ และไม่ต้องสอดเรื่องคนอื่นนะ ฉันบอกแล้วนี่ว่าจะแก้แค้นเธอถูกใช่ไหมะเขาหยิบมือถือมาแล้วก็เริ่มถ่ายพวกเรา แต่ชาลีก็เห็นว่าเรากำลังลำบาก เพื่อนฉันหยุดระหว่างการแสดงแล้วก็ช่วยปกป้องฉัน หูหนวกหรือไงอ่ะ เธอบอกให้ไปไง เขาไล่เจมออกไป แต่ฉันก็กลัวว่านี่จะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายที่ได้เจอเขาโชคไม่ดีที่ฉันคิดถูก แม่จัดปาร์ตี้วันเกิดให้ฉันแล้วก็เชิญเพื่อนฉันมาทุกคน รวมถึงครอบครัวชาลี คุณและคุณนายโรเบิร์ตทำเพียงแค่ไม่พอใจแล้วก็บ่นไม่หยุด พวกเขาไม่ชอบอะไรเลย โอ้ยทุเรศสายตา ที่รักดูสิวัยรุ่นสมัยนี้แต่งตัวกันยังไงเนี่ย นี่มันเพลงแบบไหนกันล่ะเนี่ย ฉันกลัวว่าแม่จะพยายามเอาใจพวกเขาแล้วก็ทำงานกร่อย แต่ฉันต้องแปลกใจที่ท่านเข้าข้างฉัน นี่เพลงสมัยใหม่ค่ะ แล้วทำตัวเหมือนกับไดโนเสาร์แล้วก็สนุกกันซะบ้างนะคะ ท่านมองฉัน แล้วจู่ๆก็เดินมาขอโทษที่ทำตัวจู้จี้มาตั้งนาน แม่ยอมรับว่าท่านกลัวว่าท่านจะเป็นเหมือนกับพ่อแม่ชาลี แม่อยากให้เราเข้าใจกันนะลูก จะว่าไปแม่มีเซอร์ไพรส์อีกอันให้ลูกด้วยนะ จำตอนแม่บอกให้ลูกทิ้งเจมส์ได้ไหม แม่ไม่ว่านะถ้าลูกอยากจะคบกับเขาต่อ แม่เชิญเข้ามาปาร์ตี้ด้วยนะ ฮะ ไม่นะ ท่านทำแบบนั้นทำไมกันน่ะ ฉันจบเห่แล้วล่ะค่ะ เจมส์เดินมาหาเราพร้อมยิ้มร้าย แล้วก็บอกว่ามีของขวัญมาให้ฉัน พอพูดจบ เขาก็เปิดโปรเจคเตอร์แล้วก็เอาวิดีโอที่ถ่ายในละครสัตว์ให้ทุกคนในงานได้ดู ในงานมีแต่ความเงียบงัน ทุกคนเห็นบริตนี่กับฉัน และแม่ก็รู้ว่าฉันไม่ได้สนใจแล้วก็ไม่เคยชอบผู้ชายเลยตั้งแต่แรก แม่คะหนูอธิบายได้ นี่มันหายนะชัดๆเลย แม่ไม่อยากจะฟังอะไรแล้ว ที่แย่ที่สุดก็คือชาลีก็อยู่ในวิดีโอด้วยพ่อแม่ของพวกเขาก็เลยเห็นทุกอย่าง นี่มันเลวร้ายสิ้นดี ลูกฉันแสดงในละครสัตว์เหมือนกับตัวตลกเลยอะเฟร็ดทนไม่ไหวแล้วก็ปกป้องเขา ผิดแล้วครับ ชาลีมีความสามารถแล้วก็มีสิทธิ์พูดเพื่อตัวเองนะครับ จากนั้นคุณและคุณนายโรเบิร์ตก็เข้าใจชัดว่าลูกชายเขาไม่ได้คบกับฉันจริงๆและมีความลับมากมายพวกเขาโวยวายแล้วก็ลากชาลีออกไปจากปาร์ตี้ยังไงงานก็พังหมดแล้วแขกกลับบ้านและแม่ก็ขังตัวเองอยู่ในห้องนอนถ้าไม่ยอมคุยกับฉันเลยเจมส์เป็นคนเดียวที่ยังสนุกอยู่แล้วก็ขำคิกคักระหว่างกินเค้กฉัน นี่เป็นปาร์ตี้ที่มันที่สุดเลยล่ะฉันเดือดสุดๆเลยจนอยากจะเข้าไปจิกหัวให้หลุดแต่บริตนี่ก็ปรามฉันเราดีกว่าเขาเยอะเอลิซาเบธกรรมจะลงโทษไอ้เลวนี่อย่างหนักเธอพูดถูกอีกอย่างที่ฉันทำกับเจมส์ไว้ก็ไม่ถูกต้องเหมือนกันฉันก็เลยตัดใจเรื่องเอาคืนเธอช่วยฉันเก็บงานแล้วก็กลับบ้านฉันโทรหาชาลีไม่หยุดเพื่อถามว่าเขาโอเคไหมแต่มือถือเขาก็ปิดจู่ๆประตูก็เปิดแล้วแม่ก็เดินเข้ามาท่านนั่งลงข้างฉันแล้วก็จับมือเอาไว้ลูกจ๊ะแม่ไปคิดมาแล้วนะและรู้ว่าแม่รักลูกไม่ว่ายังไงยุคมันเปลี่ยนไปแล้วแม่ยอมรับทุกสิ่งที่ลูกเลือกแต่ขอนะอย่ามีความลับกับแม่อีกเลยนะจ๊ะ ฉันร้องไห้ดีใจออกมาเลยละค่ะแล้วก็กอดแม่เอาไว้แน่นฉันมั่นใจว่าจากนี้เราจะต้องเป็นเพื่อนสนิทกันได้แน่เช้าวันถัดมาฉันโทรหาบริตนี่แล้วก็บอกเธอว่าคืนดีกับแม่แล้วและแนะนำให้เราไปหาชาลีเพื่อนฉันยังไม่ยอมรับสายเลยพ่อชาลีเปิดประตูแล้วก็พูดอย่างเฉยเมยว่าส่งลูกเขาไปค่ายทหารแล้วจากนั้นก็ปิดประตูใส่หน้าเราฉันโกรธมากเลยค่ะแล้วก็เศร้าไปพร้อมกันด้วยทำไมพ่อแม่ชาลีไม่ยอมรับเขานะโถชาลีเราต้องช่วยเขานะมีรถมาจอดข้างๆเขาเฟรดเป็นคนขับและส่งยิ้มให้เราอย่างมีเลสไน สาวๆฉันจะไปรับชาลีมาจากค่ายทหารน่ะมาไหมบริตนี่กับฉันตอบรับแบบไม่ลังเลพ่อแม่ชาลีห่วยแตกแต่อย่างน้อยเขาก็มีเพื่อนที่ดีเรามีการผจญภัยครั้งใหม่รออยู่แต่ฉันจะเก็บไว้เล่าคราวหลังนะระหว่างนี้กดไลค์วิดีโอนี้แล้วก็บอกว่าคิดยังไงในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย